โอกาสนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ได้พากันสมาทานศีลและก็สมาทานพระกรรมฐานแล้ว นี้การเจริญพระกรรมฐานสำหรับวันนี้ มีภาวะไม่เสมอกันเพราะคนใหม่บ้างคนเก่าบ้าง ฉะนั้นวันนี้จะขอพูดในกิจเบื้องต้นของพระกรรมฐานในตอนสุดท้ายอาจจะพูดในตอนจบ การเจริญพระกรรมฐาน มีสองแบบ แบบที่หนึ่งคือสมถภาวนา แบบที่สองได้แก่วิปัสสนาภาวนา สำหรับสมถภาวนานี้เรามีความต้องการอย่างเดียวคือทรงสติสัมปชัญญะให้สมบูรณ์ ที่เรียกกันว่าจิตมีสมาธิ สำหรับวิปัสสนาภาวนานั้นใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาตามความเป็นจริงของขันธ์ห้า เรียกว่าพยายามยอมรับนับถือกฎของความเป็นจริงนั่นเป็นบทของวิปัสสนาภาวนา นี่การเจริญกรรมฐานในเบื้องต้นก็จำจะต้องใช้สมถะภาวนาคือควบคุมอารมณ์จิตให้ทรงอยู่ ถ้าสมถะภาวนาของเราไม่ทรงตัวเราเจริญวิปัสสนาภาวนาก็ไม่มีผล ถ้าหากว่าเราทรงจิตเป็นสมถะทรงสมาธิได้มั่นคง ได้ถึงฌานสี่การเจริญวิปัสสนาภาวนาก็แสนง่าย การที่จะบรรลุมรรคผลก็กำหนดเวลาได้ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าถ้ามี บารมีแก่กล้าก็จะได้สำเร็จอรหัตผลภายในเจ็ดวัน ถ้ามีบารมีอย่างกลางก็จะได้สำเร็จอรหัตผลภายในเจ็ดเดือน ถ้ามีบารมีอย่างสามที่สุดก็จะได้สำเร็จอรหัตผลภายในเจ็ดปี คำว่าบารมีในที่นี้ก็ได้แก่กำลังใจ ถ้าเรามีกำลังใจครบถ้วนก็ชื่อมีบารมีเต็ม ในการที่เราจะใช้ศัพท์ว่าเรามีบารมีอ่อนอันนี้ไม่เป็นความจริง เดิมทีก่อนจะเกิดมาถ้ามีบารมีอ่อนอาจจะเป็นไปได้เพราะว่าบารมีนี่เราสร้างใหม่กันได้ ถ้าเกิดมาแล้วพบพระพุทธศาสนายังบอกว่าอ่อนอีกก็แสดงว่าขี้เกียจมากเกินไป ไม่รู้จักควบคุมกำลังใจปล่อยไปตามสภาวะของกิเลสมันจะมีผลอะไรถ้ามานั่งบ่นก็ไม่เกิดประโยชน์ ชาวบ้านเขาทำกันได้เราทำไม่ได้แต่มานั่งบ่นว่าทำไม่ได้ก็เพราะเรามันดีไม่พอ นี่ใช้กำลังใจเป็นสำคัญการจดจำถ้อยคำคำแนะนำสั่งสอน การมีวิริยะอุตสาหะมีสติมีปัญญาควบคุมอันนี้เป็นของสำคัญ นี่การเจริญสมถะภาวนาในตอนต้น ตอนต้นและตอนปลายมีสภาวะเหมือนกัน นั่นก็คืออันดับแรกจงอย่าสนใจกับอารมณ์ภายนอกทั้งหมด เรื่องราวของชาวบ้านต่างๆยกยกประโยชน์ไปเราไม่สนใจ แต่เรื่องราวของเราก็เหมือนกันตัดความกังวลเสียหมดที่เรียกว่าปริโภ พระพุทธเจ้าบอกว่าอันดับแรกจงตัดความกังวลทุกอย่างเสียหมด ให้ดำริไว้จะอย่างเดียวคือกำหนดจิตจับเฉพาะอารมณ์สมถะภาวนาที่เราต้องการ อารมณ์อย่างอื่นเราไม่ต้องการทั้งหมด นี่ต้องทำแบบนี้ มันถึงจะมีผล ไม่ใช่สักแต่ว่าทำ <coughs> สักแต่ว่าภาวนา สักแต่ว่าพิจารณา อย่างนี้เท่าไรมันก็ไม่มีผล จึงจำให้ดีว่าอันดับแรกตัดความกังวลเสียหมดกังวลภายนอกกังวลภายในคือกังวลเรื่องของบุคคลอื่น มีบุตรปัญญาสามีญาติพี่น้อง มิตรสหายยกยอดทิ้งประโยชน์ไป ไม่สนใจ ใครจะเป็นยังไงก็ช่างมันตัวใครตัวมันตายแล้วไม่จะชวนกันไปตกนรกขึ้นสวรรค์ได้ นี่พูดถึงว่าอารมณ์ที่เรากำลังใช้ในการทรงสมาธิจิต และกังวลของเราก็เหมือนกันมันจะเป็นมันจะตายก็ช่างมันเราต้องการอย่างเดียวคือความบริสุทธิ์คือความตั้งมั่นของจิต ไม่ใช่มีสัญลักษณ์อะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดมาทางกายก็ระแวงโน่นระแวงนี่กูจะเป็นอย่างนั้นกูจะเป็นอย่างนี้ ถ้าอารมณ์จิตเป็นอย่างนี้แล้วก็เจริญสกิโกชาติมันก็ไม่ได้ผล และมาประการที่สอง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ทรงรักษาศีลให้บริสุทธิ์ ศีลห้าก็ดีศีลแปดก็ดีที่เราสมาทาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งอันดับต้นศีลห้าเป็นของสำคัญที่สุด ต้องใช้คำว่า ไม่สามารถไม่ได้ เราต้องเป็นผู้สามารถเสมอ ในการทรงศีล จะเอาอ้างเหตุใดๆอย่างใดอย่างหนึ่งมาอ้างว่ามันจำเป็นอย่างนั้นจำเป็นอย่างนี้อันนี้ไม่ใช่ เพราะว่าทางการเจริญพระกรรมฐานไม่ได้มองเห็นความจำเป็นใดๆที่จะต้องละเมิดศีล ในรายการที่สองนี้ก็พระพุทธเจ้าให้ทรงศีลให้บริสุทธิ์ คือหนึ่งเราจะไม่ละเมิดศีลด้วยตนเอง และไม่ทำลายศีลด้วยตนเอง สองเราจะไม่ยุให้ชาวบ้านเขาทำลายศีล สามจะไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลแล้วนี่เป็นหลักใหญ่ ต้องทำให้ได้ ไม่ใช่ว่าฟังแล้วก็ลืม ต้องทำให้ได้ด้วย จำให้ได้ด้วยแล้วก็ทำให้ได้ด้วยจึงจะมีผล เพียงแค่นี้ยังมีผลแค่กระพี้แค่สะเก็ดเท่านั้น เมื่อทรงศีลบริสุทธิ์พร้อมกันนั้นแล้วจิตก็ต้องระงับนิวรณ์ห้าประการ นิวรณ์ห้าประการคือความต้องการในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสตามความประสงค์ และอารมณ์หมกอารมณ์หมกมุ่นอยู่ในกามารมณ์ คือพอใจในลาภยศสรรเสริญสุข อารมณ์ประเภทนี้ต้องทิ้งไปไม่เอา และรายการที่สองต้องระงับความโกรธความพยาบาท รายการที่สามระงับความง่วงเหงาหานอน รายการที่สี่ควบคุมกำลังจิตให้คิดเฉพาะอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งที่เราต้องการไม่ปล่อยให้อารมณ์ฟุ้งซ่านและรำคาญในเสียง รายการที่ห้าไม่สงสัยในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ยอมรับนับถือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านี่เป็นหลักอันหนึ่งยังยังไม่จบ และรายการต่อไปพระพุทธเจ้าให้ทรงจิตเจเจอยู่ในพรหมวิหารสี่ เพื่อแผ่เมตตาไปในจักรวาลทั้งหมดเราจะไม่เป็นศัตรูกับใคร เราจะเป็นมิตรกับสัตว์และบุคคลทั้งหมด จิตใจเราจะมีความชุ่มชื่นมองไม่เห็นว่าใครเป็นศัตรูของเราคนไม่เมตตาแปลว่าความรัก เรามีความรักในเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเสมอในตัวเรา ประการที่สองมุทุตามีความสงสารปรารถนาจะให้เป็นสุข เรามีอารมณ์จิตคิดอยู่เสมอว่าเราต้องการจะเกื้อกูลบุคคลอื่นและสัตว์อื่นที่มีความทุกข์ให้มีความสุขตามความสามารถที่เราจะพึงทำได้ ถ้าแนะนำเองไม่ได้สงเคราะห์เองไม่ได้ก็แนะนำให้ไปหาบุคคลที่มีความสามารถ ที่เขาจะช่วยได้สงเคราะห์ได้ ประการที่สามมุทุตามีจิตอ่อนโยนคือระงับการอิจฉาริษยาเสีย ตัดโยนทิ้งไป เมื่อใครเขาได้ดีก็พลอยยินดีกับความดีนั้นด้วย สี่อุเบกขาความวางเฉยกฎของกรรมใดๆที่เกิดขึ้นกับร่างกายและหมู่คณะ มันเป็นเหตุที่เราปฏิเสธไม่ได้อย่างความแก่ความเจ็บความตายการการพลัดพรากจากของรักของชอบใจอย่างนี้เป็นต้นมันเป็นของธรรมดา ในเมื่อมันเกิดขึ้นมากับตัวเรากับหมู่คณะก็ตามวางเฉยถือว่าเป็นปกเรื่องปกติเราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้ นี่ในเมื่อท่านทั้งหลายทรงคุณธรรมตามที่กล่าวมาคือหนึ่งตัดปริโภทั้งหมด สองทรงศีลบริสุทธิ์ สามระงับนิวรณ์ห้าประการได้เด็ดขาดในขณะที่ทรงสมาธิ และก็สี่ทรงพรหมวิหารสี่ได้ อย่างนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดากล่าวว่าท่านมีความดีแค่เปลือกของพุทธศาสนา นี่วัดตัวเราให้ดี วัดใจให้ดีว่าเวลานี้เรามีความดีเข้าไปถึงเปลือกของศาสนาได้อย่าง นี่จุดนี้จุดเปลือกนี่เป็นจุดที่มีความสำคัญที่สุดต้องระมัดระวังให้มากให้ทรงตัวอยู่ตลอดเวลา โดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทรงศีล และพรหมวิหารสี่ ไม่ใช่จะมาทรงกันแต่เฉพาะสมาสมาทานและกรรมฐานเท่านั้น สำหรับศีลกับพรหมวิหารสี่กับปริโภความกังวล จะต้องทรงอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พูดกันง่ายๆว่าทรงอยู่ตลอดชีวิตแล้วก็ทุกเวลาทุกนาทีและวินาที นี่ต้องคุมจิตแบบนี้สำหรับนิวรณ์ห้าประการนี่เป็นของธรรมดาเดี๋ยวเราก็ชนะมันเดี๋ยวมันก็ชนะเรา แต่ก็พยายามควบคุมเข้าไม่ช้ามันก็จะเป็นลูกไล่สำหรับเราคือเราชนะมันคือเป็นผู้ทรงฌาน ถ้าท่านไม่สามารถจะระงับนิวรณ์ห้าได้เรื่องสมาธิก็ไม่ต้องพูดถึง ไม่มีอะไรเป็นประโยชน์ เราจะมีสมาธิเข้าถึงปฐมฌานได้เพราะเราระงับนิวรณ์ห้าประการได้ และการระงับในวันหนึ่งชั่วขณะหนึ่ง ก็ใช้ได้แต่ก็ยังไม่ดี ทางที่ดีแล้วจะต้องระงับนิวรณ์ได้ตลอดวัน นี่มันถึงจะดี นี่วิธีการระงับนิวรณ์ทำยังไงแต่เราชอบใจในของสวยสดงดงาม เราก็เจริญอสุภกรรมฐาน หรือว่ากายคตานุสติ ถ้าหากว่าเราจะปราบโทสะคือความโกรธหรือความพยาบาทถ้าว่าใช้พรหมวิหารสี่ หรือว่าใช้วรรณกสิณสี่คือกสิณสีแดงสีเขียวสีเหลืองสีขาว อย่างใดอย่างหนึ่ง เราระงับความง่วงในการเดินบ้างเปลี่ยนอิริยาบถว่าลืมตาให้กว้างบ้างเอาน้ำล้างหน้าบ้างเอามือขยี้ตาบ้างแหงนดูดาวบ้าง นี่ถ้าอารมณ์จิตฟุ้งซ่านมันไม่ทรงตัวอยู่ใช้นับลมหายใจเข้าออก แล้วความสงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีขึ้นแล้วก็นั่งดูตัวเรา ว่าพระพุทธเจ้ากล่าวว่าเมื่อมีความเกิดขึ้นมาแล้วมันก็มีความเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการสลายตัวเป็นในที่สุด มันดูตัวเราเวลานี้เราโตเท่าพ่อเท่าแม่ เมื่อเราคลอดมาใหม่ๆมันโตเท่านี้หรือเปล่า ถอยหลังไปสิบปียี่สิบปีเราแก่เท่านี้ไหม เท่านี้เราก็จะรู้ว่าพระพุทธเจ้าได้เทศถูก แล้วคนที่เกิดมาแล้วตายเราเห็นมีบ้างไหมสัตว์กับคนเหมือนกัน ถ้าสิ่งนี้มันจริงก็เราก็เลิกสงสัยได้พระพุทธเจ้าทรงสอนจริง นี่เป็นหลักใหญ่ในการเจริญสมถะภาวนาพร้อมทั้งวิทั้งวิปัสสนาภาวนาด้วย หลักทั้งหมดนี้ของบรรดาท่านพุทธบริษัทหลีกเลี่ยงไม่ได้ จะขอยกงดเว้นข้อใดข้อหนึ่งไม่ได้เลย นี่พูดถึงว่าเราจะเอาดีกัน ถ้าเราไม่เอาดีกันมันก็ไม่เป็นไร แล้วก็จะไปนั่งบ่นว่าการเจริญพระกรรมฐานน่ะทำมาตั้งสามปีสี่ปีห้าปีไม่มีอะไรเป็นผล ที่ไม่มีอะไรเป็นผลก็เพราะว่าเราไม่สามารถจะตัดกังวลได้ ไม่สามารถจะระงับทรงศีลให้บริสุทธิ์ได้ ไม่สามารถจะระงับนิวรณ์ห้าได้ไม่สามารถจะทรงพรหมวิหารสี่ได้ นี่สำหรับท่านที่บอกว่าท่านเจริญกันไม่ช้าประเดี๋ยวท่านก็ถึงโน่นถึงนี่ก็เพราะว่าคุณธรรมสี่อย่างนี้ก็ท่านครบอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ขอได้โปรดอย่าอ้างว่าพระบารมีท่านมาก คนจะอ้างว่ากำลังใจท่านดีท่านมีความขยันหมั่นเพียรดี คนนี้อ้างว่าบารมีไม่พอก็แสดงว่าขี้เกียจมากกำลังใจไม่ดี นี่ไม่มีอะไร บารมีมันเป็นของสร้างใหม่ได้ไม่ใช่ว่าต้องสร้างกันมาในชาติก่อนเสมอไปไม่อย่างนั้นก็ไม่มีใครบรรลุมรรคผล และนี่การที่จะเจริญพระกรรมฐานอันดับต้นก่อนที่จะภาวนา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้พิจารณาเอาง่ายๆถึงความตายกันก่อน เรานึกรู้อยู่เสมอว่าเราต้องตายแน่ชีวิตนี้ไม่ใช่ของเราร่างกายไม่ใช่ของเรา เพราะอะไรเพราะว่าเกิดแก่เจ็บแล้วก็ตาย เหมือนกัน ไอ้คำว่าแก่ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าแก่งอม ไม่จำเป็นต้องแก่งอมเสมอไป เพราะว่าเมื่อการเราเกิดขึ้นมาแล้ววันหนึ่งเคลื่อนไปหนึ่งนาทีสองนาทีมันก็แก่มาทุกที ที่แรกมันอ่อนปวกเปียก มันเติบใหญ่ขึ้นมาทุกทีอาการที่ขึ้นมาสู่ความเจริญเราเรียกว่าแก่ขึ้น พอถึงวัยยี่สิบห้าไปแล้วตอนนี้ก็แก่ลง มันโค้งลงแล้วมันก็แก่ทั้งนั้นนี่คำว่าแก่ของพระพุทธเจ้าไม่ได้หมายความว่าต้องถือไม้เท้ายันเสมอไป เกิดมาวันสองวันสามวันก็ชื่อว่าแก่ นี่มีความเกิดขึ้นแล้วว่าความแปรปรวนมันปรากฏคือความแก่มีปรากฏ และในที่สุดมันก็ตายในร่างกายของเราเราไม่ต้องการความแก่เราไม่ต้องการความป่วยเราไม่ต้องการความลำบากเราไม่ต้องการความตายแต่มันก็ต้องตายแน่ ทำยังไงยังไงเราก็หลีกเลี่ยงความตายไม่ได้คิดไว้เสมอว่าเราตายแน่ แล้วก็เมื่อไรจะตาย ต้องคิดไว้ว่านี่ถ้าเราหายใจเข้าแล้วไม่หายใจออกมันก็ตาย หายใจออกแล้วไม่หายใจเข้ามันก็ตายจะไปรอตายกันเมื่อไหร่ ต้องคิดไว้เสมอว่าความตายจะต้องมีกับเราทุกขณะจิตเราจะต้องเป็นผู้ไม่ประมาท ในเรื่องนี้องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถตรัสถามพระอานนท์ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ เธอนึกถึงความตายวันละกี่ครั้ง พระอานนท์ทูลตอบว่าข้าพระพุทธเจ้านึกถึงความตายวันละเจ็ดครั้งพระเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าตรัสว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ ห่างเกินไป ตถาคตเองนี่นึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก นี่ต้องเอาอย่างพระพุทธเจ้า ความตายนี่ต้องคิดไปทุกขณะว่าเราอาจจะตายเวลานี้แล้วเราพร้อมหรือยัง พร้อมที่จะตายแล้วหรือยัง เมื่อเราพร้อมที่จะตายเราเลือกทางไปแล้วหรือยัง ก่อนที่จะตายในเวลานี้เราพบพระพุทธศาสนาก็จะเลือกไปได้แล้ว ถ้าเรามีเป็นคนมีกำลังใจไม่ขี้เกียจ มีอารมณ์จิตมั่นคง เพราะมันยังไงยังไงมันก็ต้องตายก่อนจะตายมันก็บ้านที่เช่าอยู่ร่างกายมันบ้านเช่า เมื่อถึงเวลาที่เขาจะไล่ออกมันก็ต้องไปแต่ว่าก่อนจะไปควรจะหาบ้านมาเสียก่อน เราจะไปหากระต๊อบหรือบ้านเท่าเดิมหรือว่าบ้านดีกว่า หรือเราจะไปอยู่ในตำแหน่งมหาเศรษฐี นี่เราก็ต้องสะสมทรัพย์สินเข้าไว้เพื่อประโยชน์ส่วนใหญ่ ถ้าเราจะไปเร็วกว่าเดิมนั้นมันไม่เป็นไร มันเร็วได้ตามอัธยาศัยตอนที่เราจะไปดีกว่าเดิมนี่ต้องเลือกทางไป การที่จะไปดีกว่าเดิมสำหรับทานและศีลจะไม่พูดแล้วเพราะว่าปกติอยู่แล้ว ตอนนี้เราจะพูดเฉพาะเวลาภาวนานี่เป็นเกณฑ์ภาวนา ถ้าหากว่าเราภาวนาในสมถภาวนาหรือวิปัสสนาภาวนา จิตตกอยู่ในภาวะคณิกะสมาธิเพื่อทรงอารมณ์สมาธิได้บ้างเล็กน้อยตามสมควร ไม่นานนักได้จิตมันกระโดดไปโน่นโดดไปนี่สอดสายไปสู่อารมณ์อื่น แต่แล้วก็ไม่เป็นไรวันนี้จับตัวได้พอรู้ตัวก็ดึงกลับเข้ามาใหม่ ภาวนาได้จับลมหายใจเข้าออกไป พอเดี๋ยวหนึ่งมันกระโดดไปอีกเราก็ไม่ยอมแพ้รู้สึกตัวก็ดึงกลับมา เล่นชักเย่อกันแบบนี้ดึงกันไปดึงกันมาถ้าเรียกว่าคณิกะสมาธิ ถ้าคณิกะสมาธินี่ถ้าทรงตัวได้ ก็ดึงกันไปดึงกันมาแบบนี้ เวลาตายตายแล้วไปเกิดบนบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้แบบสบาย นี่เรียกว่าเตรียมหาบ้านใหม่ ดูคุณสมบัติที่เราจะพึงได้จากการเจริญภาวนา นี่ถ้าจิตมีกำลังสูงขึ้นไปมีความเอิบอิ่ม มีความชุ่มชื่นทรงสมาธิได้ดีกว่า มีความสบายใจดีกว่ามีอาการสดใสทางจิตดีกว่า อย่างนี้ท่านเรียกว่าเรียกว่าเรียกว่าอุปจารสมาธิ ในเรื่องที่แม้จะจิตใจจะสดใสมีความชุ่มชื่นเอิบเอิบอิ่มก็ตามมันก็มีการโดดเหมือนกัน จิตมันก็โดดไม่ใช่ไม่โดดมันก็วิ่งไปโน่นวิ่งไปนี่เอาพอจับได้ก็ดึงเข้ามาดึงเข้ามามันก็ทรงตัว มีความชุ่มชื่นมีความสบายใจมีความรื่นเริงหรรษาพร้อมที่จะเจริญพระกรรมฐานตลอดเวลา แล้วสมาธิก็ทรงได้ดีแต่ก็ไม่แน่นักวันนี้ดีพวกนี้อาจจะไม่ดีก็ได้ อย่างนี้เรียกว่าอุปจารสมาธิ ถ้าทรงได้อย่างนี้ตายแล้วไปเกิดเป็นเทวดาชั้นยามาเอาตั้งใจไว้ให้ดีนะจะเอาชั้นไหนก็เอา ตอนนี้แต่หากว่าเราทรงฌาน การทรงฌานเบื้องต้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งปฐมฌานวันนี้พูดเฉพาะแค่ปฐมฌานเวลาพูดมันเลยมาแล้ว การที่จะรู้ว่าจิตเราเข้าถึงปฐมปฐมฌานหรือไม่การเข้าถึงเนี่ยมันอาจจะเข้าถึงไม่ได้นาน สักสองนาทีสามนาทีแล้วมันก็พลัดจากฌานคือพระจากฌานคืออารมณ์ก็สู่สภาวะธรรมดาที่เราเรียกกันว่าภวังค์ ศัพท์ที่ภวังค์พยายามใช้ให้มันถูก ภวังค์นี่ไม่ใช่แปลว่าหลับสนิท หรือไม่ใช่แปลว่าลืมตัว ภวังค์แปลว่าอารมณ์ปกติ มีความรู้อยู่เป็นอยู่ตามสภาพเดิมเรียกว่าภวังค์ นี่เคยได้ยินบ่อยๆเลยใช้กันไม่ถูกอย่าไปใช้มันเลยภาษาบาลี ถ้าใช้ไม่เป็นแล้วมันเสียเรื่องไปมากและคนรู้เขาจะวเราะเยาะเอา นี่ถ้าจิตเราจะเข้าสู่ปฐมฌานให้สังเกตแบบนี้ นะจิตเมื่อเข้าจิตเข้าสู่ปฐมฌานนี่เราชนะนิวรณ์ ถ้านิวรณ์ห้าระงับจิตเข้าถึงปฐมฌานทันที คือว่าขณะที่เราภาวนาอยู่ก็ตามหรือพิจารณาอยู่ก็ตาม หูได้ยินเสียงภายนอกชัดเจนแจ่มใส แต่ถ้าว่าใจเราก็ทำงานได้เป็นปกติ ไม่ดิ้นรนไปตามเสียงไม่รำคาญในเสียงอย่างนี้เรียกว่าปฐมฌาน นี่ทำปฐมฌานได้อย่างหยาบหยาบแบบไหนละเอียดแบบไหนว่าอธิบายเวลาหมดแล้ว เราทรงปฐมฌานอย่างหยาบวันหนึ่งได้สองนาทีสามนาทีห้านาทีสิบนาทีก็ช่างไม่ต้องไปนั่งตั้งทั้งวัน มันไม่ถึงปฐมฌานจิตมันก็สู่สมาธิเล็กน้อย เมื่อจิตอย่างดีมันก็เข้าสู่ปฐมฌานอาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างก็ดึงกันไปดึงกันมา อย่างนี้เรียกว่าปฐมฌานอย่างหยาบตายแล้วเกิดเป็นพรหมชั้นที่หนึ่ง ถ้ามีอารมณ์ชุ่มชื่นทรงเวลาได้มากกว่านั้นครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมง อย่างนี้เป็นพรหมชั้นที่สอง ถ้าทรงอาการดีอย่างนี้ตั้งเวลาได้เลยว่าเราจะนั่งสักสองชั่วโมงทรงปฐมฌานเข้าปั๊บเป็นปฐมฌานถึงเวลาสองชั่วโมงจิตมันตัดทันที อย่างนี้เป็นปฐมฌานละเอียดเป็นพรหมชั้นที่สาม แล้วว่าฌานแต่ระดับก็เป็นพรหมสูงสูงขึ้นไปนี่เราเลือกเอาได้นี่ก่อนที่เราจะตายเรารู้ว่าเราจะตายก็ต้องเลือกเอาจะเอาอะไร นี่ถ้าว่าเราตั้งใจไม่เอาละการเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาหรือพรหมมันไม่ดีเราต้องการปณิพพาน ก็ไม่ยากอีกทำจิตใจเย็นจิตให้สบายด้วยอำนาจของฌาน หวนกลับมาพิจารณากันห้าว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรานี่ มันเป็นเพียงธาตุสี่ประชุมกันเป็นกายชั่วคราวไม่ช้ามันก็พังมันเสื่อมไปตลอดเวลา ขึ้นชื่อว่าขันธ์ห้าแล้วเราไม่ต้องการมันอีกชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายสุดท้ายในการเกิดสำหรับเรา ความรักในรูปเสียงกลิ่นรสหรือ มีประโยชน์อะไร ในเมื่อร่างกายของเรามันไม่ดีและร่างกายชาวบ้านที่ไหนเขาจะดี ร่างกายเราสกปรกร่างกายเขาก็สกปรก ในเมื่อเราต้องการสะอาดจะไปเอาร่างกายคนอื่นมาทำไมมันสกปรกเนี่ย แล้วก็ไม่ทรงตัวมีการสลายตัวไปในที่สุด นี่เมื่อพิจารณากายของเราไม่ดีมันไม่ทรงตัวแล้วมันจะต้องพัง ความรัก ด้วยอำนาจตัณหามันก็น้อยลงไป ดีไม่ดีมันก็หมดเลยก็ตัดกันตรงนี้ ความโลภจะตะเกียกตะกายไปเพื่อประโยชน์อะไรการหากินในสัมมาชีวะเลี้ยงชีพโดยชอบพระพุทธเจ้าไม่เรียกว่าโลภ คำว่าโลภนี้ต้องโกงเขายื้อแย่งเขา ทำลายทรัพย์สินเขาที่มีประโยชน์ ให้พินาศไป เพื่อได้มาด้วยการไม่สุจริตตนเองอย่างนี้เรียกว่าโลภ ถ้าเราทำมาค้าขายตามปกติธรรมดา ทำไร่ทำนารับราชการเป็นลูกจ้าง รับเงินเดือนเงินดาวตามความสามารถอันนี้ไม่ไม่เป็นโลภ จะได้เงินเดือนมากเท่าไรก็ตามค้าขายมีกำไรมากเท่าไรก็ตามยังไม่ชื่อว่าเป็นโลภเว้นไว้แต่ว่าของเลวบอกว่าของดีนี่เป็นโลภ โกงเขา นี่ในเมื่อถ้าเราจะต้องตายแล้วเราจะโกงเขาเพื่อประโยชน์อะไรหากินในสัมมาชีวะเราตายแล้วมันก็ไม่ไปกับเรา นี่ใจมันก็สบายความโลภมันก็ตัดได้นี่ความโกรธอยากจะฆ่าเขาอ้าว ก็ไอเราจะต้องตายเขาก็ตายเหมือนกันไปฆ่ามันทำไม ไม่จำเป็นต้องฆ่ามันตายของมันเอง นี่ความหลงคิดว่านั่นเป็นของกูนี่เป็นของกูก็นั่งดู แม้แต่ร่างกายของเรามันยังไม่เป็นของกูเลย เพราะอะไร เพราะว่าร่างกายของเรานี่มันยังพังนี่และร่างกายของพวกคนอื่นวัตถุอื่นอะไรจะเป็นของเราเมื่อ ทรัพย์สมบัติของโลกทั้งหมดมันมีประโยชน์เมื่อมีร่างกายเท่านั้น ถ้าร่างกายสลายตัวแล้วทรัพย์ของโลกไม่มีอะไรมีประโยชน์เลย เราจะไปหลงไหลใฝ่ฝันว่านั่นเป็นเราเป็นของเราเพื่อประโยชน์อะไรมันไม่มีไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา แล้วตัดร่างกายทิ้งไปโดยตัดด้วยกำลังใจไม่ใช่มีดมาเชือด เพราะร่างกายนี้มันเป็นโทษร่างกายเป็นทุกข์ไม่มีประโยชน์ ขึ้นชื่อว่าขันธ์ห้าคือร่างกายอย่างนี้จะไม่มีสำหรับเราอีกทำใจสบายจิตมันจะเป็นสุขยอมรับนับถือกฎของธรรมดา ความแก่ปรากฏก็สบายใจรู้มันจะแก่ ความป่วยไข้ปรากฏก็สบายใจก็รู้แล้วว่าเกิดมาต้องป่วย ความตายปรากฏและการพลัดพรากจากของรักของชอบใจปรากฏไม่มีการร้องไห้ ไม่มีอะไรเสียดายเพราะมันเป็นของธรรมดา ถ้าจิตของท่านยอมรับนับถือกฎธรรมดาแบบนี้เขาเรียกว่าพระอรหันต์ อย่างนี้ก็ไปนิพพานได้มีความสุขที่สุด อรบรรดาท่านพุทธบริษัทเวลาตั้งไว้สองระยะมันก็หมดแต่สองจุดแล้ว ต่อจากนี้ไปขอทุกท่านอันดับแรกจับลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า เวลาหายใจออกรู้อยู่หายใจออกเวลาหายใจเข้านึกว่าพุทเวลาหายใจออกนึกว่าโธจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา